สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านโนนสะอาด ตำบลบ้านแปง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงสี่สิบแล้วครับ ออกจากบ้านที่โคราช ไปดูกันครับว่าจะถึงกี่โมง นี่ครับ ผู้โดยสารก็มีตามนี้ครับ ไปกันครับ ออกจากบ้านได้ สิบเอ็ด กิโลแล้วครับ มาถึงบ้านหนองกาด ตอนนี้ก็เก้าโมงห้าสิบสามแล้วครับ เข้ามาในซอยหมู่บ้านหนองกาด หมู่บ้านนี้ก็จะเลี้ยงวัวเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับจะมี ถนนซอยเล็กๆ เพื่อที่จะทะลุออกไปถนนใหญ่ครับ นี่ก็เป็นเทศบาล ตำบลหนองกาด เราก็ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายไปฝั่งนี้ก็จะไปวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดครับ เลี้ยวขวาก็ไปบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ
รถไปนะข้างหน้า
เอามันไหล
ข้างหน้านะ
เดี๋ยวรถมา รถเก๋งมา โอ้โห
ไม่รู้
ดูรถไถคันนี้ คันใหญ่มาก
เน็ตออย
บาย นี่ครับ เราก็จะไปทางคำปิง บำเหน็จนรงค์ครับ เพื่อที่จะไป อำเภอเทพสถิต ไปลพบุรีครับ ไปกันครับ ตอนนี้สิบโมง แปดนาทีแล้วครับ มาถึงคำปิงครับ เลี้ยวขวาก็จะไปหนองบัวโคกไปอุด ชัยภูมิครับ เลี้ยวซ้ายก็ ไปเทพสถิตครับ เลี้ยวซ้ายครับ เทพสถิตตรงไปก็เป็นตลาดแล้วครับ เข้าเมือง ของเราเลี้ยวซ้ายไปเทพสถิตครับ สิบโมงสามสิบสาม เราก็มาถึงอำเภอเทพสถิตแล้วนะครับ นี่ครับอำเภอเทพสถิต ก็มีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าหินงาม ไทรทองเนี่ยครับ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับ หนึ่งกิโล เทพสถิต เมืองอยู่บนภูเขาครับ นี่ครับทุ่งกังหันลมก็เยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อครับ เราก็มาถึงตัวเมือง อำเภอเทพสถิตแล้วนะครับ เลี้ยวขวาก็ ไปหนองบัวละเว ตรงไปก็ชัยบาดาลลพบุรีครับ ตอนนี้ก็มาถึงปั๊มน้ำมันเทพสถิตแล้วนะครับ จอดพัก ดื่มน้ำปัสสาวะกันครับ จอดพักดื่มน้ำปัสสาวะกันที่ปั๊มน้ำมันเทพสถิต นี่ครับ หนทางยังอีกไกล เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ ดื่มน้ำปัสสาวะก่อน ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดลพบุรีครับ
โอ้ย
นี่ก็เป็น ทางลงเขาจากเทพสถิต เข้าลพบุรี ก็จะมีหมอกจางๆอยู่นะครับ นี่ครับรถก็มาจากกรุงเทพเยอะเหมือนกันครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นทางลัดไป ชัยภูมิไปขอนแก่นได้ครับที่มาจากกรุงเทพไปโคราช ตอนนี้เราก็มาถึงชัยบาดาลแล้วนะครับ ไฟแดงข้างหน้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสีคิ้วตรงไปลพบุรี เลี้ยวขวาก็ไปเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับ เลี้ยวขวาข้างหน้าครับเราไปเพชรบูรณ์ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกลำนาลายนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงแยกแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายไปกรุงเทพสองร้อยสิบสามกิโลครับ สระบุรีก็เก้าสิบ แต่เราจะเลี้ยวขวาไปเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับแยกอำเภอชัยบาดาล ข้างหน้าก็มีภูเขาน้อยอยู่ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดแล้วครับ รถออกมาจากกรุงเทพ เยอะเลยครับดูดิครับ ยาวเลย ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองสามสิบห้าแล้วนะครับ
เป็นลอลิง ลอลิง
เราก็มาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วครับ
เล
เหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลก็จะไป
เป็นถนน
พิษณุโลกครับ
ขนมเด็กน้อยชอบกินไหม
นี่ครับ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ
อะไร
เพชรบูรณ์
ขนมไข่เต่า
เลี้ยวซ้ายไปพิษณุโลกครับ
ขนมไม่แก่ เออ
ต่อไปก็วิ่งยาวไปอีกครับ ก่อนจะขึ้นภูเขา
ไหนดิ
ตอนนี้เราก็มาถึงแยกลุงครัวลุงโทนี่นาฮีแล้วนะครับ เนี่ยไม่รู้เขาชื่อแยกอะไร แต่ว่าเป็นครัวลุงโทนี่ แล้วก็มาเข้าปั๊มน้ำมัน ปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้นเขาครับ เลี้ยวซ้ายมาก็จะไปเขาค้อไปพิษณุโลกนะครับ แต่ขอเข้าปั๊มก่อนนะครับ บ่ายสองห้าสิบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มสุดท้ายก่อนขึ้นเขาค้อแล้วนะครับ เราก็จะไปพิษณุโลกครับ จอดรถพักสักหน่อยครับ เข้าปั๊มทำธุระ วันนี้รถก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ดูดิครับ เยอะมากเลย ปั๊มสุดท้ายคนเลยเยอะก็ทุกที่แหละครับ ปั๊มปตทคนก็เยอะมาเข้าเซเว่นมาทำธุระ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็มาถึงทางเลี้ยวไปพิษณุโลกแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายพิษณุโลกตรงไปก็หล่มสักขอนแก่น เราจะไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกโคกหนองม่วง วิ่งกันอีกยาวๆเลยครับ พิษณุโลกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโล ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงสามสิบสองนาทีแล้วครับ เส้นนี้ก็ไปเนปิดอได้เก้าร้อยเจ็ดสิบกิโล ไปหลวงพระบาง สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ภูทับเบิกสามสิบแปดครับ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาล้วนๆเลยครับ ต่อไปก็ขึ้นเขาอย่างเดียวครับ ไปกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยกอาเซียนแล้วนะครับ นี่ครับ แยกอาเซียน เนปิดอก็เลี้ยวซ้ายครับ น้ำหนาวเลี้ยวขวา ภูหินล่องกล้าเลี้ยวซ้าย หล่มสักเลี้ยวขวา พิษโลกเลี้ยวซ้าย หล่มเก่าตรงไปครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกอาเซียน ต่อไปก็จะเป็นถนนหมายเลขสิบสองแล้วนะครับ ถนนหมายเลขสิบสองก็ยาวไปยันภาคอีสานเลยนะครับไปถึงมุกดาหาร ฝั่งนี้ก็ไปถึงจังหวัดตาก ประมาณนี้แหละครับ วังทองหนึ่งร้อยสามกิโล พิษณุโลกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโล ขึ้นเขากันครับ นี่ก็เป็นถนนบนเขานะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุด
เจ๊ดู
ถ่ายรูปครับนี่ครับฝั่งซ้าย นี่ก็ขึ้นเขาลงเขาวนไปครับ สำหรับคน เมารถก็ไม่แนะนำครับ ตอนนี้หูอื้อหมดแล้ว
ขึ้นบ่ไหวแล้วคันดำปี
ดูดิครับ คันนี้ควันดำปีเลยครับ ขึ้นไม่ไหว ตอนนี้ก็อยู่ที่
สตรอเบอรี่
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ
เอา
อยู่บนยอดเขา
เอาไปเลย เอาไปวางไว้ข้างหน้า
ที่เห็นเขียวๆฝั่งซ้ายนั่นก็เป็นป่าสนครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นภูเขาหัวโล้น เนี่ยครับภูเขาหัวโล้นครับฝั่งขวาแถวนี้ก็มีสตรอเบอรี่ขายเยอะเลยนะครับ
ไม่
นี่ครับฝั่งซ้ายนี่ก็มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ให้เก็บ
เต่าเหรอ
นี่ป่าสนครับ
คือจะเปะเลย
สวยงาม ประมาณนี้ครับ
เป็นบ่เป็นพาเดียว อ่ะ
ตรงนี้สวยมากครับถนนดูดิครับโอ้โห
มันมีมึงด่าม้าก็อีกเขาพาไป
มองลงไปดิครับ
เราพาขับเที่ยวนี่ไง
สวยงามมาก
นี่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 
คืออะไร
ที่เที่ยว
รถจะไล่ลงมา
เนี่ยดูป้ายข้างเนี้ย
ยังอยู่
ตาเล่นไปอีก
ป้ายข้างหลังก็ไม่ยอมดูกัน
ประเพณี อะไรวะน้องนี่ไงที่กันนะ
ครับ
นี่ไง
เราก็ยังอยู่กันที่
นี่ไงไอ้ที่ไปดูอ่ะ
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงครับ เราผ่านสะพานหินงูที่ออกดังๆใน ติ๊กต็อก มาแล้วนะครับ
เออก็มาดูที่ละ
ไม่ดูไม่ชอบ
ไปดูทำไมครับ
หินคล้ายงู
แค่งูซื่อๆหนึ่ง
หินค่ายงู ไปขอหวยครับ
พายายมาไงยายอยากมา
ยายจะมาขอหวย
พอหวยก็ไม่ถือ
ยายไม่เคยมา
น้องก็ไม่เคย
นี่ครับระวังสัตว์ข้ามถนนด้วยนะครับแถวนี้
เจ๊ก็ไม่ โอ้ย ให้ไอ้ให้อะไร
นี่ครับตรงนี้ ถนนพังก็ทำใหม่ ฝั่งนู้น หัวโล้นหมดเลยครับ ภูเขาหัวโล้นทั้งนั้นเลยครับ พิษโลกสุโขทัยตาก
อีกกิโลอะ
มีแต่ป้ายยังไม่มีบอกกิโล
ตอนน้อยไม่แจ้เคยปั่นจักรยานมาฮอด
นี่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยกบ้านแยงแล้วนะครับ ใครจะไปเที่ยวภูหินล่องกล้าไปเลยไปภูทับเบิกฝั่งนี้ก็เลี้ยวขวาเลยครับ พิษโลกก็ตรงไปครับพิษโลกสุโขทัยจังหวัดตาก นี่ครับ แยกบ้านเยง ไปภูหินล่องกล้าไปฝั่งนี้ครับภูลมโล เดี๋ยวเราไปพิษโลกครับ ตอนนี้ก็มาถึงตำบลซับไพวันแล้วนะครับ เหลือเวลาเข้าบ้านเหลือระยะทางเข้าบ้านอีก ประมาณยี่สิบกว่าโล นี่ครับตำบลซับไพวัน เดี๋ยวเราเลี้ยวข้างหน้านี้ครับ ทางหลวงชนบทสองศูนย์สามหกครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าโมงพอดีเลย ใช้เวลาเดินทางหกชั่วโมงกว่า นี่ครับ มีเจ้าถิ่นด้วยครับ บ้านน้ำรินเจริญธรรม จังหวัดพิษณุโลกครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นิดนึง นี่ครับถึงแล้วสามแยกน้ำริน บ้านก็จะอยู่ขวามือนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับบ้านก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ
เอาเฮ็ดประตูเลย ประตูมีแต่โดดยังเดียวไม่เจ๊
นี่ครับบ้าน ก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงกว่าๆครับ
ประตูเนี่ยมีแต่โดด
มาถึงที่หมายปลอดภัย
เห็นพ่อมาก
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
มีตั้งนานยังล่ะ